รอรถแท็กซี่เนเน่มารับค่ะ 5306 ค่ะ สีออกมามันเทาๆนะคะ รถแท็กซี่ประจำของเนเน่ค่ะ เนเน่มารุเก้มารุโก้นะคะ 5306 ในวะ จะไปลำพูนนะคะ ครึ่งชั่วโมง ออกประตู 3 5306 5306 นี่มารุโก้ 5306 คอยตรงไหนวะ คอยตรงไหนนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวมาถึง 5306 3 นาทีว่ะ 3 นาทีว่ะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวหนูรอแท็กซี่ก่อน แท็กซี่โทร